เหตุการณ์นายทหารชาวอียิปต์และลูกของทูตซูดาน ซึ่งติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วได้เดินทางเข้ามายังประเทศไทย โดยไม่ได้กักกันตัวเป็นเวลา สิบสี่ วัน และเดินทางออกไปยังที่ชุมชนยังสถานที่ต่างๆนั้น ได้สร้างความตื่นตระหนกให้แก่สังคมไทย ประชาชนต่างกังวลว่าในท้ายที่สุดแล้ว โรคโควิด สิบเก้า นี้จะกลับมาแพร่ระบาดอีกรอบหรือไม่อย่างไร ต่อกรณีนี้ผมคิดว่าเราควรต้องตั้งข้อสังเกตอยู่หลากหลายประการครับ ประการที่หนึ่งครับ ประการที่หนึ่งกรณีเหตุการณ์ที่ระยองครั้งนี้เนี่ยนะครับ ได้ทำให้ประชาชนได้ขาดความเชื่อมั่นและสูญสิ้นซึ่งความไว้วางใจต่อรัฐบาล เหตุการณ์โควิด การแพร่ระบาดของโรคโควิดที่ผ่านมาตลอดหลายเดือนนั้น ประชาชนต่างร่วมกันอดทนต่อสู้ร่วมกัน ทุกคนต่างเสียสละร่วมกันเพื่อป้องกันมิให้โควิด สิบเก้า ได้กลับมาระบาดอีก ทุกๆคนยอมใส่หน้ากากเมื่อเวลาออกจากบ้าน ผู้ประกอบกิจการ ร้านค้า ร้านอาหาร ต่างจำเป็นต้องปิดตัวลง ตามคำสั่งที่รัฐบาลออกมา สถานบันเทิงไม่มีการประกอบกิจการ พนักงาน นักดนตรี ผู้ประกอบการอาชีพอิสระก็ขาดรายได้ไปหลายเดือน โรงเรียน มหาวิทยาลัยต้องถูกปิดลง นักเรียนนิสิตนักศึกษาไม่สามารถเรียนหนังสือได้ตามปกติ โรงแรม ผู้ประกอบกิจการท่องเที่ยว ขาดรายได้ไปจำนวนมากมายมหาศาล ทั้งหมดนี้ครับ ประชาชนต่างเสียสละซึ่งกันและกัน ต่างยอมลำบากด้วยกัน ต้องการมาร่วมทุกข์ร่วมสุขกันด้วยความหวังว่าโรคระบาดโควิด สิบเก้า นี้จะหายไปจากประเทศไทย และเราจะได้กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติอีกครั้งหนึ่ง สุดท้ายครับ รัฐบาลกลับผิดพลาดและปล่อยปละละเลย ละหลวมจนทำให้มีผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศและเป็นโควิด แต่กลับไม่ได้กักกันตัว จนสร้างความกังวลว่าในท้ายที่สุดแล้วพี่น้องประชาชนจะร่วมมือร่วมใจ จะร่วมกันเสียสละ จะอดทนจะยากลำบากด้วยกันไป ไปเพื่ออะไร เพราะในท้ายที่สุดรัฐบาลก็มีความผิดพลาดเรื่องนี้เกิดขึ้น ประการที่สองครับ ประการที่สองมันสะท้อนให้เห็นถึงเรื่องของการเลือกปฏิบัติ มันสะท้อนให้เห็นเรื่องความไม่เสมอภาคระหว่างประชาชนคนทั่วไปกับอภิสิทธิชน ถ้าเราจำกันได้ โควิด สิบเก้า ระบาดครั้งแรกในประเทศไทยนั้น จุดเริ่มต้นมันมาจากสนามมวย กรณีสนามมวยคืออะไรครับ นั่นก็คือมีนายทหารคนหนึ่งนะครับ พร้อมกับครอบครัวได้เดินทางไปต่างประเทศนะครับ แล้วก็ไปติดเชื้อโควิดมา แล้วเมื่อกลับมาทางประเทศไทยก็ไม่ได้มีการกักตัว แล้วกิจการกีฬามวยก็ไม่ได้ถูกยกเลิกลง ก็มีประชาชนคนจำนวนมากเข้าไปร่วมดูการแข่งขันชกมวยกันตามปกติ ในท้ายที่สุดสถานที่แห่งนั้นก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของการแพร่ระบาดโควิดในประเทศไทย มาครั้งนี้ครับ นายทหารจากอียิปต์ได้รับข้อยกเว้นให้เข้ามาในประเทศไทยได้ ทูตและครอบครัวได้รับข้อยกเว้นให้เดินทางเข้ามายังประเทศไทยได้ ในขณะที่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งหมด เดินทางไปต่างประเทศไม่ได้ นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเข้ามายังประเทศไทยไม่ได้ ครอบครัวของคนไทยหลายคนที่อยู่ต่างประเทศก็เดินทางกลับมาประเทศไทยไม่ได้ คนไทยจะเดินทางออกไปเยี่ยมเยียนพี่น้องในต่างประเทศก็ ไม่กล้าที่จะไปเพราะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้โอกาสเดินทางกลับมายังประเทศไทยอีก กับคนไทยนี่นะครับ กว่าจะได้เดินทางกลับเข้ามาในประเทศของตนเองบ้านเกิดเมืองนอนของตนเองต้องใช้เวลาอดทนรอคอยอย่างยาวนานด้วยการไปหาใบรับรองแพทย์มาด้วยการไปลงชื่อเอาไว้เพื่อรอให้มีคิวเครื่องบินที่จะบินเข้ามาทีละครั้งทีละครั้ง เดือนหนึ่งตกบินเข้ามาได้ประมาณร้อยสองร้อยคนเมื่อเข้ามาแล้วก็ยังไม่ได้พบปะครอบครัวทันทีท่านต้องไปกักบริเวณกักตัวอยู่อีกสิบสี่วัน ต้องรอเวลากันหลายหลายเดือนกว่าจะได้พบปะครอบครัวของตัวเองในประเทศไทย แต่กลุ่มอภิสิทธิชนเหล่านี้ไม่ว่าจะมาในรูปแบบของกองทัพต่างประเทศหรือไม่ว่าจะมาในรูปแบบของทูตต่างๆเข้ามาได้ ได้รับข้อยกเว้นเข้ามาได้ ส่งผลให้พี่น้องประชาชนคนไทยอดคิดไม่ได้หรอกครับว่าในท้ายที่สุด การเลือกปฏิบัติระหว่างกลุ่มคนในการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นั้นมีจริง ประการที่สามครับ ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนั้นถูกตั้งคำถามว่าในท้ายที่สุดจะยังคงมีความจำเป็นอยู่หรือไม่ ช่วงเวลาแรกครับ รัฐบาลตัดสินใจประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินโดยอ้างว่ามีความจำเป็นต่างๆเป็นเครื่องมือสำคัญในการควบคุมการระบาดของโรค พี่น้องประชาชนคนไทยก็ให้ความร่วมมือยอมรับว่ามันเป็นความจำเป็นที่อาจจะต้องให้รัฐบาลมีเครื่องไม้เครื่องมือสำคัญในการจัดการวิกฤตปัญหาเรื่องโควิด แต่เมื่อประเทศไทยสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ดีเมื่อเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขเมื่อแพทย์พยาบาลและก็พี่น้องประชาชนคนทั่วไปทั้งหลายให้ความร่วมมือกันอย่างดีจนทำให้ประเทศไทยปลอดเชื้อโควิดไม่มีการติดเชื้อกันภายในประเทศเกือบสองเดือนเต็ม แต่รัฐบาลก็ยังคงยืนยันว่ายังมีความจำเป็นจะต้อง คงประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินต่อไป คนก็เริ่มตั้งคำถามแล้วครับว่าในท้ายที่สุดแล้วประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนั้นมันเป็นเครื่องมือในการป้องกันโรคระบาดจริงหรือ หรือในท้ายที่สุดมันกลายเป็นเครื่องมือในการควบคุม ประชาชนมันเป็นเครื่องมือในการจำกัดเสรีภาพในการชุมนุมในการแสดงออกเป็นเครื่องมือในการจัดการฝ่ายที่อยู่ตรงข้ามกับรัฐบาล ทุกวันนี้เราสามารถพิสูจน์ได้ครับว่า ต่อให้ยังมีประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินโรคระบาดก็ยังกลับมาได้เสมอครับตราบใดที่เรายังคิดค้นวัคซีน ไม่ได้ โอกาสการกลับมามีได้เสมอครับ เช่นเดียวกันครับต่อให้มีสถานการณ์ฉุกเฉินก็ไม่ได้หมายความว่า โรคระบาดนั้นจะหายไปจากประเทศไทยหากรัฐบาลละหลวมอย่างที่เกิดขึ้นในกรณีที่ระยอง ดังนั้นกรณีนี้เองทำให้เราฉุกคิดได้ครับว่าในท้ายที่สุดแล้วสถานการณ์ฉุกเฉินยังคงมีความจำเป็นเอาไว้หรือไม่อย่างไร ตรงกันข้ามครับ ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินทุกวันนี้กลับกลายเป็นเครื่องไม้เครื่องมือให้กับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการ ที่จะกล้าใช้อำนาจละเมิดสิทธิเสรีภาพประชาชนอย่างเต็มที่โดยไม่ต้องกังวลใดๆ เมื่อใช้อำนาจไปแล้วก็คาดหมายได้ว่าตัวเองจะไม่ต้องรับผิดใดๆทั้งสิ้น ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินยังกลายเป็นเครื่องไม้เครื่องมือครับในการควบคุมประชาชน กรณีระยองล่าสุดเป็นตัวอย่างให้เห็นได้ชัดครับ มีประชาชนคนไทยอยู่สองคนครับ ได้ไปถือป้ายประท้วงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แต่สองคนนี้กลับถูกสกัดขัดขวางไม่ให้เข้าใกล้ตัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่าจะเดินทางมาให้กำลังใจพี่น้องประชาชนคนระยอง อยากจะเดินทางมารับฟังเสียงของพี่น้องประชาชนคนระยอง แต่กับชายสองคนนี้เขากลับไม่มีโอกาสแม้กระทั่งถือป้ายไม่มีโอกาสได้พูดคุยกับประยุทธ์จันทร์โอชา ทั้งสองคนนี้ใส่หน้ากากป้องกันตัวเองไปอย่างดี และก็ยืนกันอยู่สองคนและเพียงแค่ถือป้ายเท่านั้น แต่ทันใดนั้นเองครับ กองกำลังเจ้าหน้าที่จำนวนมากก็บุกเข้าไปจับกุมเขา ไม่ได้ตั้งข้อหาอะไรทั้งสิ้น ใช้แต่คำว่าขอความร่วมมือให้ความร่วมมือ แล้วก็อุ้มเอาไปใส่รถ และก็เอาออกจากพื้นที่ที่พลเอกประยุทธ์จะเดินทางไปถึง ทั้งหมดเกิดขึ้นอย่างอุกอาจมากครับ ไม่มีการตั้งข้อหาสายตาของสื่อมวลชน ล้อมอยู่เต็มไปหมด กล้องถ่ายจำนวนมาก แต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่ลังเลใจที่จะใช้อำนาจ เช่นนั้น ในท้ายที่สุดมันทำไปเพื่ออะไรกันครับ ก็ทำแต่เพียงเพราะว่าไม่ได้ต้องการให้คนสองคนนี้เข้าไปถือป้าย จนส่งผลให้ท่านประยุทธ์จันทร์โอชาของเจ้าหน้าที่ทั้งหลายเนี่ยเกิดความระคายเคือง เกิดขุ่นข้องหมองใจ อีกด้านหนึ่งครับ คณะของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเดินทางไปพบปะกับพี่น้องชาวระยองในตลาด คนเดินกันขวักไขว่มหาศาลครับ ใส่หน้ากากบ้าง ไม่ใส่บ้าง เต็มไปหมด ใส่บ้างปลดปลดถอดถอดบ้างนะครับ เต็มไปหมดนะฮะคนมากกว่าสองคนแน่นอน พี่น้องประชาชนลองคิดดูสิครับ ว่าคนถือป้ายยืนสองคน ยืนเฉยๆ ถ้าไม่มีใครไปจับเผลอๆไม่มีใครรู้ด้วยว่าทำอะไรอยู่ กับอีกคณะหนึ่งคณะของพลเอกประยุทธ์เดินทางไปยังตลาดไปห้างสรรพสินค้าต่างๆ เพื่อให้กำลังใจชาวระยอง คนจำนวนมาก อะไรแบบไหนล่ะครับ ที่มันเสี่ยงต่อการเกิดโรคระบาดมากกว่ากัน เช่นเดียวกันครับ ในท้ายที่สุดเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตั้งข้อหา คนสองคนนี้ที่ไปถือป้าย ด้วยข้อหาที่แปลกประหลาดที่สุดเลยครับ บอกว่าฝ่าฝืนข้อกำหนดที่ออกมาตามพรกสถานการณ์ฉุกเฉิน ข้อกำหนดที่ว่าคือทำกิจกรรมบางอย่างจนเสี่ยงให้เกิดโรคระบาด เขาอธิบายว่าไงครับเขาบอกว่านายกรัฐมนตรีเป็นบุคคลสำคัญของประเทศดังนั้นต้องป้องกันไม่ให้มีใครเอาโรคระบาดไปติดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผมถามว่าสองคนนี้เขาไปยืนถือป้ายเฉยๆเขาใส่หน้ากากกันเป็นอย่างดีแล้วคุณก็ไม่รู้หรอกครับว่าเขาเป็นหรือไม่เป็น ในเช่นเดียวกันครับแต่พลเอกประยุทธ์ไปเดินอีกคณะหนึ่งเนี่ยคนเต็มไปหมดคุณก็ไม่รู้หรอกครับว่าคนล้อมรอบคุณประยุทธ์เป็นหรือไม่เป็น กลายเป็นว่าสองคนถือป้ายประท้วงพลเอกประยุทธ์กลายเป็นอันตรายต่อพลเอกประยุทธ์ที่จะเอาโรคติดต่อไปติดครับแต่คนจำนวนมหาศาลที่แห่แหนรอรับพลเอกประยุทธ์ อยู่ในตลาด คนเหล่านี้ ไม่สุ่มเสี่ยงนะครับไม่ได้เอาโรคระบาดไปติดพลเอกประยุทธ์ นี่คือการใช้กฎหมายที่ถูกต้องอย่างนั้นหรือ นี่คือการใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือชัดๆอุ้มไปก่อนครับอุ้มให้ออกไปจากพื้นที่เพื่อไม่อยากให้ท่านประยุทธ์เห็นป้ายแล้วระคายเคืองสายตาอุ้มออกไปก่อนครับแล้วค่อยมาเปิดกฎหมายทีละเรื่องทีละเรื่องดูว่าพอจะเอาอันไหนตั้งข้อหาเขาได้ชาร์จข้อกล่าวหาเขาได้แล้วก็ทำนี่ไม่ใช่การใช้กฎหมายที่สมกับเจตนารมณ์สมกับวัตถุประสงค์แต่นี่คือการใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือในการกำจัดคนที่คิดเห็นแตกต่างไปจากรัฐบาลนี่คือการใช้กฎหมายของเจ้าหน้าที่เพียงเพื่อที่จะเอาใจนายไม่ให้นายต้องมาเห็นป้ายที่ประท้วง เขานั่นเอง ประการที่สี่ครับ เหตุการณ์กรณีระยองครั้งนี้ได้สะท้อนให้เห็นถึงทัศนคติของนายกรัฐมนตรีจริงๆนายกรัฐมนตรีคนนี้ก็มีทัศนคติแบบนี้มาต่อเนื่องแล้วล่ะครับตั้งแต่ยึดอำนาจเมื่อปีห้าเจ็ดจนถึงปัจจุบันก็ไม่ได้ดีขึ้น อาจจะลดน้อยถอยลงไปบ้างแต่เมื่อไร ช่วงยามสำคัญสำคัญก็จะมีอาการมีการแสดงทัศนคติแบบนี้ออกมาเป็นประจำทัศนคติของนายกรัฐมนตรีคือไม่ได้ต้องการมาร่วมทุกข์ร่วมสุขกับประชาชน ไม่เคยคิดเรื่องเอาใจของประชาชนมาใส่ใจเขาเองไม่เคยเอาใจเขามาใส่ใจเรา เขาไม่ใช่นายกรัฐมนตรีที่พร้อมจะรับฟังประชาชน แต่เขาคือนายกรัฐมนตรีที่มองประชาชน เป็นเหมือน ลูกและเขาเป็นพ่อเขาเป็นผู้ปกครองเขาไม่ได้มองว่าประชาชนเป็นผู้ทรงอำนาจเขาไม่ได้มองว่าประชาชนเป็นเจ้าของประเทศ เขาอึดอัดทุกครั้งครับที่ประชาชนออกมาเรียกร้องจากเขาเขาอึดอัดทุกครั้งที่ประชาชน มาแสดงความไม่เห็นด้วยกับเขาเขาอึดอัดทุกครั้งที่ประชาชนไม่ทำตามที่เขาสั่ง เขาโมโหเขาแสดงความไม่พอใจที่ทำไมประชาชนไม่เข้าใจเขาสักทีทั้งที่เขาทำงานหนักเดี๋ยวก็มาบ่นว่าเหนื่อยทำไมถึงไม่เข้าใจเขาสักที เขามีแต่สั่งให้ประชาชนทำตาม เสมือนกับว่าเขาเป็นพ่อที่มีแต่ความหวังดีให้กับลูกๆแล้วทำไมลูกๆไม่เข้าใจทำไมลูกๆไม่ทำตาม ทัศนคติแบบนี้ไม่อาจเป็นนายกรัฐมนตรีในสังคมแบบประชาธิปไตยได้ครับ ทัศนคติแบบนี้ย้อนกลับไปสมัยโบราณนั่นคือเขามองว่าเขาเป็นหัวหน้าครอบครัวเขาคือพ่อที่จะมาปกครองลูกๆ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังมีทัศนคติแบบอำนาจนิยมครับ เอะอะก็ขู่ เอะอะก็ตักเตือน เอะอะก็หลุดคำว่าระวังเอาไว้ เวลาจะขอโทษก็พูดขอโทษเหมือน ขอโทษให้มันพ้นพ้นไปที ขอโทษแล้วกันนะ ระวังตัวด้วยแล้วกันนะครับ จะมีลักษณะท่าทางแบบนี้ออกมาหมด ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือกรณีระยองเมื่อวานนี้ครับ ได้เห็นปฏิกิริยาอาการการแสดงออกของพลเอกประยุทธ์หลายครั้งหลายหนทั้งตอนที่แถลงข่าวที่กรุงเทพหรือตอนที่เดินทางไปถึงระยอง นี่หรือครับนายกรัฐมนตรีที่จะสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจจากประชาชนได้ นี่หรือครับนายกรัฐมนตรีที่จะสามารถรวมพลังรวมความสามัคคีของคนในชาติจะมาร่วมทุกข์ร่วมสุขกับประชาชนในการแก้ไขปัญหาวิกฤตการณ์โควิดครั้งนี้ ผมคิดว่าเราอดทนกันมานานเกินพอสมควรแล้ว เราอดทนกับรัฐบาลเผด็จการคณาธิปไตยต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี ห้าสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันเข้าสู่ปีที่หก รัฐบาลที่ช่วยเหลือคนไม่กี่คนไม่กี่ตระกูลได้อย่างไม่ต้องลังเลใจนัก แต่พอกับการช่วยเหลือประชาชนกว่าจะออกมาตรการต่างๆมาได้คิดแล้วคิดอีกทบทวนแล้วทบทวนอีก อยากจะช่วยประชาชนก็มักจะมีข้ออ้างมาเสมอว่าช่วยได้เท่านี้ช่วยมากกว่านี้ไม่ได้ไม่มีเงินเพียงพอ แต่อีกด้านหนึ่งพร้อมที่จะเอางบประมาณไปสนับสนุนกลุ่มทุนขนาดใหญ่พร้อมที่จะเอางบประมาณนั้นไปสนับสนุนในการจับจ่ายซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ เราอดทนกันมานานแล้วกับนายกรัฐมนตรีที่มองประชาชนในฐานะผู้อยู่ใต้อำนาจของเขาในฐานะผู้ถูกปกครอง เราอดทนมานานแล้วกับนายกรัฐมนตรีที่ไม่เคยมองว่าประชาชนนั้นเป็นผู้ทรงอำนาจเป็นเจ้าของประเทศ เช่นกันครับ ผมคิดว่าพี่น้องประชาชนคนไทยอดทนมานานเกินพอแล้วกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการต่างๆ ที่เลือกจะใช้อำนาจต่างๆนั้นในการกดขี่ข่มเหงประชาชนเพียงเพื่อจะเอาใจเจ้านายของตนเอง เราอดทนมานานแล้วกับเจ้าหน้าที่จำนวนมากที่เอากฎหมายมาเป็นเครื่องมือในการรับใช้เจ้านายของตนเองมากกว่าจะเอากฎหมายนั้นมาพิทักษ์รักษาผลประโยชน์และสิทธิเสรีภาพของประชาชน เราจะทนอยู่กับสภาพสังคมไทยแบบนี้กันต่อไปอย่างนั้นหรือครับ เราจะอยู่กับรัฐบาลเผด็จการคณาธิปไตยที่สูบเลือดสูบเนื้อสูบกินเอาจากประชาชนมาหลายทศวรรษอย่างนั้นหรือครับ ตกลงแล้วในหัวสมองของคนเหล่านี้ประชาชนอยู่ตรงไหน ตกลงแล้วในหัวสมองของคุณมีคำว่าประชาชนอยู่หรือไม่ หรือในท้ายที่สุดแล้วคุณใช้อำนาจต่างๆไปเพียงเพราะว่า จะต้องการ ทำให้กับคนไม่กี่คน ไม่กี่ตระกูลและพวกพ้องของตนเองเท่านั้น ในท้ายที่สุด พวกเขาเหล่านี้เคยคิดหรือไม่ว่า ประชาชนคือเจ้านายของเขา ประชาชนคือผู้เสียภาษี แล้วกลายมาเป็นเงินเดือนกลายมาเป็นรายได้ของพวกเขา ประชาชนคือผู้ทรงอำนาจสูงสุดของประเทศนี้ พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนครับ เราจะอดทน แบบนี้อีกต่อไป เราจะต้องทนต้องทำตาม ที่พวกเขาสั่ง กำหนด บังคับ เท่านั้นอย่างนั้นหรือ พวกเราประชาชนผู้ทรงอำนาจสูงสุดของประเทศ เราเรียกร้องอะไรไม่ได้เลยใช่หรือไม่ เราทำได้แต่เพียงรอรับคำสั่ง รอรับคำสั่งว่าเขาจะให้เราทำอะไรเราก็ทำเราหือเราอือเราโต้แย้งประท้วงเรียกร้องอะไรไม่ได้เลยอย่างนั้นหรือ เราจะอดทนให้เขาเอากฎหมายเหล่านี้ มาใช้ เพื่อทำลายสิทธิเสรีภาพเรา เอากฎหมายมาใช้เพื่อสร้างประโยชน์ให้กับเจ้านายของพวกเขาอย่างนั้นหรือ เราจะยอมให้เขาใช้กฎหมายเพื่อเจ้านายของเขา หรือเราจะยอมให้เขาใช้กฎหมายเพื่อประชาชนอย่างพวกเรา เราอยู่กับระบอบเผด็จการคณาธิปไตยมานานเกินพอแล้วครับ เราปล่อยให้พวกเขากดหัวเรามานานเกินพอแล้ว ประชาธิปไตยแปลว่าอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน ได้เวลาประชาชนทวงคืนอำนาจสูงสุดกลับมาอีกครั้ง ได้เวลายุติระบอบเผด็จการคณาธิปไตยครองเมืองครับ